สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้คำสั่ง Threading ของการ turning นั่นเองนะครับผมกดที่คำสั่ง Threading นะครับเรามาทำการเลือกอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น เม็ด กลึงเกลียวนะครับเม็ดกลึงเกลียว diameter M2 นะครับ pitch 2นะครับกดถูกเลยผมเลือกมาละ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับปืดปืดปืดปาดเข้าไปนะครับ พื้นที่นะครับเราบอกว่าเราจะทำตรงนี้นะครับก็เลือกไปโปรแกรมจะขึ้นเป็นเส้น toolpath ให้แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเส้น toolpath ของการทำเกลียวนั่นเองนะครับถัดมานะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือเราสามารถเปิด enable NC cycle นะครับสำหรับการเปิด cycle การกลึงเกลียวในตัว G code นะเปิดขึ้นมาเลยนะครับเพื่อลดบรรทัด topology นะครับผมเปิดเป็นแบบ user ก็ได้หรือใช้เป็น topology ปกติก็ได้ก็คือเป็นเทคโนโลยีการกลึงเกลียวแต่ถ้าเราเปิดเป็น user เนี่ยเราสามารถทำเพิ่มเติมในส่วนของการปรับ ปากเกลียวนะครับให้การกลึงเนี่ยมันมีปากเกลียวเพิ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนนี้เป็น1นะครับถ้าตอนนี้เป็น1เวลาเรากดคลิกถูกไปนะครับแล้วเราทำการ verify ดูเนี่ยนะครับ เกลียวก็จะมีทางเข้าอยู่แค่ปากเดียวนะครับ อันนี้คือเกลียว1ปากนะครับแค่1ปากปากเดียวจะสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับทางเข้าอยู่แค่1ปาก นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับใหม่นะครับผมบอกว่าโอเคผมอยากจะให้ เกลียวเนี้ยนะครับมันกลึงออกมาเป็น2ปากเราก็ปรับตรงนี้เป็น2นะครับเกลียวมันก็จะมีการซ้อนกันจำนวน2ปากเกลียวนั่นเองนะครับมาลองดู เห็นไหมครับจะเริ่มออกมาเป็น2ปากเกลียวแล้วนะครับ หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเวลาในการเราจะเหมือนเราจะสวมประกอบเกลียวเข้ากับตัวเมียสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีองศาในการหมุนเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับจากต้องหมุน360ก็อาจจะเหลือหมุนแค่180นะครับก็จะปรับ2ปาก3ปากนี้สามารถตั้งได้หมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีผลต่อเรื่องของความแข็งแรงของเกลียวนั่นเองนะครับเพราะว่า เกลียวมีขนาดที่เล็กลงนะครับส่วนถัดมานะครับอีกจุดหนึ่งที่แก้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจุดออกนะครับเราอาจจะปรับตรงนี้เป็นแบบ rapid นะครับเพื่อให้จุดออกเนี่ยนะครับมันขึ้นตรงนั่นเองนะครับก็สามารถทำได้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการทำเกลียวด้วยโปรแกรม TopSolid เนี่ยไม่ยากนะครับหลังจากเราทำเสร็จแล้วเราก็แค่ generate ตัว G code ออกไปนะครับเราก็สามารถที่จะ กลึงเกลียวได้แล้วนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับออกเป็น cycle ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการกลึงเกลียว